สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ปองไปสุขุสุขคนครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆครับผม เช้านี้พ่อพี่น้องมายามมุงตุ่มกบห่อที่ดักไว้เมื่อวานครับผม หกหลัง ตอนมาดักกัน เขาเจ้าเปิดเพลงครับผม ก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย ก็เลยมาถ่ายเอาตอนเช้าตอนมายามมาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง เพราะว่าคลิปที่แล้วเขาใส่ย่นให้หน้า โอ้บ่หมานครับผม <laughs> ต้องบอกว่าบ่หมานได้กบน้อยตัวเดียว ก็เลยเปลี่ยนไม้มาใส่น้ำหนองสาตามป่ายางล่องเบิ่งครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผมเพื่อมันหมาน หลังแรกแหกหมาน โอ้ ปูน้อยตัวหนึ่ง ต่อไปพี่น้อง หลังนี้เข้าครับผม หลังที่สองครับผม โอ้ โหเลี้ยวบันพี่น้อง โอ้ยบักใหญ่เลย ครับผม สินี่ไหม ล้างกันเลย โอ้ ใหญ่เลยครับผม เตรียมเรียกเข้ามาแล้วพี่น้อง สุดยอดสุดยอด นะครับ โอ้ หมกใหญ่เลยพี่น้องโหดะ โอ้ ไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม ที่สามครับผม ขึ้นไป อุ้ยนี่อีกแล้วพี่น้อง นั่น โอ้ มีการได้การครับผม ดูครับ โอ้ย คลิปนี้ห้อมมันเด้อพี่น้อง สามหลังได้สองเต็มแล้วครับผม โอ้ตัวงามอยู่ครับตัวนี้ นะครับ โอ้ตุ่มมันตุ่มมัน ไป รุ่นหลังต่อไปครับผม หลังนี้เป็นยังไง อุ้ยหลังนี้ก็มีครับพี่น้อง อ้าวโธ่ มาละตัวมาละตัว กบอยู่น้ำหนองสาพี่ โอ้ย มาครับ โอ้ หลังละตัว เดี๋ยวครับ โอ้ยมันอีกแล้วพี่น้องเลย กบมันอยู่น้ำหนองสาพี่ครับมันบ่ทันได้ลงไปหน้าตัวนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด ไปพี่น้อง รุ่นหลังต่อไปครับผม นี่เป็นยังไง อุ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบัน หมักไงเลยครับผม เดี๋ยวล้างก่อน โอ้ แน่นอนบ่พี่น้อง ว่าแล้วตัว ว่าแล้วว่าตุ่มมันงามกบมันอยากเข้า <laughs> โอ้นี่ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลยครับผม ครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด สี่หาหลังแล้วพี่น้อง เรียกหลังหนึ่งครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นหลังสุดท้ายน้ำกัน ลุ้นมึงหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้อง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ป๊าดพี่น้อง บานนี้ ว่ามันขังไว้ โอ้โหโหโห อืด หลังเดียวสามตัวเลยพี่น้อง โอ้จังครับบันเนี่ย โอ้ยยุ่ง โอ้โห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  อืด มีหอนบักใหญ่พุ่นได้พี่น้อง บ่ครับ บักใหญ่ตัวหนึ่งเลย ที่ หลังเดียวสามตัวพี่น้องผม สุดยอดสุดยอดพูดอะ โอ้ ให้พี่น้องสรุปผลงานกันครับผม ครับสรุปผลงานกันพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ต้องบอกว่าหมานครับผม ตุ่มงามเขาทำงานแล้วครับผม หลังสุดท้าย สามเต็มเลยครับผม หลังนี้เต็มหนึ่ง พลาดหลังเดียวพี่น้อง โอ้ยแน่นอนขนาดครับผม หมักง่ายเลยหมักง่ายเลย บักอากบักอาก สอง โอ้ย บักใหญ่เลยครับผม เบ็บ ปุ่น นี่บักใหญ่ครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้มือนี่มันคักพี่น้อง หลังเดียวสามเลยครับผมหลังนี่ โอ้พี่น้องไง ต้องบอกว่ามันสุดยอดครับผม โอ้น่าจะเกือบ2 โลแล้วพี่น้อง โลกกลัว สุดยอดครับผม โอ้กบมันอยู่น้ำหนองสาพี่น้องมันยังพอได้ลงไปให้หน้าอยู่ เสียดายตอนมาใส่บริไทยพี่น้องเบิ้ง อ่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนกับผมที่เข้ามารับชมคลิปน้องกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ โอ้สุดยอดสุดยอด